สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะ ค่ะ วันนี้โบจะพาลูกค้ามาดูรถ L4018SP บุ้งกี๋เกษตรนะคะค่ะ ว่าโปรโมชั่นจะดีขนาดไหนนะคะ ค่ะสำหรับรุ่น L4018SP บุ้งกี๋นะคะค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ เราไปดูรอบๆคันนะคะ ค่ะรถบุ้งกี๋นี้เราก็จะไปตักข้าวตักมันค่ะ ตักข้าวตักมัน ตักขี้วัวขี้ควายอะไรคือได้หมดเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะค่ะ อันนี้มีบุ้งกี่เสริมขึ้นมานะคะค่ะ ถามว่าเราเอาอุปกรณ์เอารถคันนี้ไป งานนางานสวนคือได้หมดเลยนะคะ ค่ะรถรุ่นนี้เนาะจ้ะแล้วก็จะมี ตัวถ่วงหลังให้นะคะจ้ะ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะค่ะ เราจะรับรถอยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้นจ้ะ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปีนะคะค่ะ เราก็จะส่งอยู่ที่ปีละ 106,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะคะจ้ะ ความสูงของบุ้งกีนะคะ สามารถยกได้ถึง3เมตร20กันเลยนะคะค่ะ บุ้งกีนะคะ ตัวนี้ก็สามารถตักได้ถึง 400 กิโลกรัมนะคะจ้ะ ส่วนความกว้างของปากบุ้งกีนะคะ ส่วนความกว้างเนาะจะอยู่ที่152 เซนติเมตรนะคะค่ะ ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 061-029-1919 ได้นะคะ ค่ะเอกสารนะคะที่ใช้ยื่นเรื่องจะมีแค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำเท่านั้นจ้ะหรือว่า ลูกค้าอยากนำรถมือสองนะคะ มาเทิร์นเป็นรถใหม่ ช่วงนี้เราก็ให้ราคาสูงเหมือนกันนะคะค่ะ ค่ะรีบๆมาจับจองกันเยอะๆนะคะ งั้นคลิปนี้โบก็ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย